สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดิน ที่โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆนะคะ ราคาโดนใจนะคะ แล้วก็ทำเลดีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ขนาด 262.5 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ประมาณ 45 เมตรนะคะ เริ่มจากทางด้านนี้เลยนะคะ ที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะเขตนะคะนี่นะคะจะเห็นหลักหมุดอยู่ตรงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องมาเดินมาช้าๆนะคะ ให้ทุกท่านชมหลักหมุดนะคะนี่นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่นี่นะคะน้ำไฟพร้อมนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่วัยเกษียณนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมด้านในนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีต้นปลูกต้นมะยงชิดด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะ ชมนะคะ นี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ได้อ่านป้ายนะคะนี่ ด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางแบบนี้นะคะ ที่ดินนะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมด้านในนะคะ อันนี้คือสุดเขตนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็คือล้อมรั้วลวดหนามนะคะ ที่ดินนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในนะคะ ด้านหน้าก็จะมีต้นมะยงชิดนะคะ นี่นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากมีบ้านสวนนะคะ แล้วก็ เกษียณนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็น บ้านเรือนรับรองนะคะ สามารถที่จะ ก่ออิฐนะคะ ก่ออิฐเป็นบ้านหนึ่งหลังได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งหลังสองหลังสามหลังนะคะ แล้วก็ในที่นะคะ ก็จะมีเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในนะคะ ส่วนเกวียนนะคะ ทางเจ้าของไม่ได้ให้นะคะ ด้าน ข้างๆนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็ไม่เหงาเลยนะคะ มีเพื่อนบ้าน แถวนี้นะคะก็จะเป็นบ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีค่ะน้ำไม่ท่วมนะคะแถวนี้นะคะที่ดินนะคะถมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ สามารถที่จะก่อ ปูนก่ออิฐได้นะคะ ก็จะเป็นบ้านทำเป็นบ้านได้เลยนะคะ ส่วนข้าวของพวกนี้นะคะ ทางเจ้าของไม่ได้ให้นะคะ นี่นะคะ แค่ฝากวางไว้เฉยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านเข้าไปชมด้านท้ายแปลงนะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะมีคลองด้วยนะคะนี่นะคะ คือที่นี่นะคะ จะมีน้ำใช้อยู่ตลอด น้ำไม่แห้งนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ บ้านสวนนะคะ ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ให้ทุกท่านแผนให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่คือต้นมะม่วงนะคะ นี่ก็บ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ สามารถที่จะ ก่อปูน ได้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นบ้านที่หนึ่งหลังที่หนึ่งหลังที่สองแล้วก็บ้านหลังด้านหน้าอาจจะเป็นบ้านรับรองได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาด 262.5 ตารางวานะคะ เสนอขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าโอนค่าภาษีนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าถูกมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ จะเห็น ได้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ